สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำกระเช้านะคะ แทร็กยางของยี่ห้อ TADANO นะคะ สูงอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ จะขึ้นเป็นกระเช้ากรรไกรนะคะคันนี้ ใครสนใจคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ